กองทัพเขมรหัวร้อนค่ะ ลาว-มาเลย์ออกตัวแรงหนุนไทย ฉีกหน้ากัมพูชากลางวงสื่อค่ะ ละครสั้นเขมรถึงกับช็อตเลยนะคะ เมื่อถูกจับได้ถึงความผิดปกติหลายจุด แถมคณะ IOT ยังดูออกด้วยซ้ำ ทำเอาละครฉากนี้ของเขมร ดูท่าแล้วจะไม่ได้ออนแอร์ต่อค่ะโดยลำดับเหตุการณ์ที่เขมรวางแผนมาอย่างดีนะคะ ซึ่งเพจกองทัพบกทันกระแสได้สรุปเอาไว้ว่า หนึ่งเลยคือช่วงเช้าที่มีการประชุมระดับผู้ว่า ผู้ว่าบันเตียเมียนเจยปฏิเสธทุกข้อเสนอของผู้ว่าจังหวัดสระแก้ว โดยผู้ว่าสระแก้วก็เลยแจ้งเตือนถึงมาตรการเบาไปหาหนัก คณะ IOT ไทยได้ลงพื้นที่บ้านหนองยาแก้ว เหตุการณ์ปกติ ส่วนคณะ IOT ทั้งสองฝ่ายพบปะกันณแนวลวดหนาม เหตุการณ์ปกติ คณะ IOT ไทยก็เดินทางกลับ ต่อมามวลชนของฝ่ายกัมพูชาสร้างความวุ่นวาย บุกทำลายลวดหนาม ขว้างปาก้อนหินและไม้ใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจไทย โดยกัมพูชามีการระดมมวลชนอย่างชัดเจน แล้วก็เกิดความวุ่นวายยั่วยุอย่างต่อเนื่อง ไทยเลยแจ้งเตือนมาตรการจากเบาไปหนัก จนเกิดการควบคุมฝูงชนด้วยกระสุนยางและแก๊สน้ำตา โดยโฆษกรัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการทันที อ้างว่าไทยบุกรุกพื้นที่ อ้างสิทธิ์แล้วก็เจ้าหน้าที่ทำร้ายพลเรือนกัมพูชา โดยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตออกแถลงเรียกร้องให้เวทีโลกเข้าช่วยเหลือ กัมพูชาก็เลยพาคณะ IOT ลงพื้นที่ช่วงค่ำทันที โดยอ้างว่าไทยบุกรุกใช้กำลังโจมตี บอกว่ากัมพูชาเนี่ยยั่วยุเพื่อให้เกิดสถานการณ์นะ แล้วก็มีการอ้างว่าตนเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำ แล้วก็เรียกร้องให้เวทีโลกมาช่วยเหลือนะคะ ก็เป็นละครที่ใครๆเขาก็ดูออกนะ เพราะว่าวันที่พาคณะ IOT ของทั้งสองประเทศพบกันที่รั้วลวดหนามคุณผู้ชม ทูตทหารมาเลเซียของฝ่ายไทยถึงกับออกปากฟาดให้เขมรอย่างจังเลยคุณผู้ชม โดยเพจ Army Military Force นะคะ ได้มีการลงคลิปพร้อมกับระบุข้อความบอกว่า ขำคลิปนี้มาก นายอุมเรียตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดบันทายมีชัยนำทีมฟ้องคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว IOT ฝ่ายไทยที่บ้านหนองยาแก้ว ประมาณว่าเย็นวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ทหารไทยเนี่ยจ่อปืนใส่พลเรือนชาวกัมพูชาด้วยบลาบลาบลา คณะ IOT ฝ่ายไทยนำโดยพลตรีซัมซุนลิซันบินมูซา เป็นผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียก็เลยบอกว่าให้คุณเนี่ยไปฟ้องคณะ IOT ของฝ่ายคุณนู่น พร้อมกับมีการชี้นิ้วนะคุณผู้ชม อันนี้คือเพจแปลมาตรงตัวเลยนะคะ
So this evening there was a the movement of uh, laying down the barbed wires, and also the one of the Thai military uh, pointed a gun at the Cambodian civilian.
យប់ទូរស័ព្ទទៅ។
អញ្ចឹងបានមានការផ្ទុះសាគ្នា Yesterday evening, that's why there were uh, some sort of incidents happening.
Good to see you, sir. Okay, first thing, what I can give the answer here, we wait until the J D C meeting, sir.
ចឹងគាត់ចង់ឲ្យយើង
Any, any complaint, any crossing, or anything, please report to I O T Cambodia.
โดยนอกจากนี้คุณผู้ชมเพจกรุงเทพวันนี้เนี่ยยังได้มีการลงข้อมูลด้วยว่า แม่ทัพกุ้งไปพบหัวหน้าเสนาธิการสปป.ลาวที่อุดร ไม่รู้ว่ามีแผนการอะไรกับลาวหรือเปล่า ทำให้เขมรเนี่ยระแวงไปหมดแล้วค่ะ นี่นะคะ ขบวนการที่ดูออกง่ายขนาดนี้ ใครจะอยากเข้าข้างเขมร ขนาดทูตฝั่งเขมรเนี่ยยังไม่มีใครช่วยพูดออกหน้าสักคนเลยนะคะ ในตอนนั้น ความจริงคืออะไร ฝ่ายไทยเราเนี่ยมีอัปเดตไทม์ไลน์ตอกหน้าเขมรได้หมดเกณฑ์คนมายังพื้นที่ปะทะแต่ไม่มีการควบคุมฝูงชน ยืนมองเฉยๆให้คนเขมรเนี่ยทำร้ายเจ้าหน้าที่ไทย เนี่ยแหละค่ะ เห็นชัดแล้ว ตอนนี้เขมรเนี่ยก็แทบจะหัวเดียวกระเทียมลีบ เพราะว่าชาวโลกเนี่ยเขาดูออกกันหมดค่ะ